สวัสดีครับผมชื่อจรูญครับอยู่กลุ่มแคร์กะตะนะครับ วันนี้จะมาขอแบ่งปันเรื่องพระพร ที่พระเจ้าได้อวยพร ชีวิตของผม ขอเท้าความเมื่อก่อน ผมอยู่กลุ่มแคร์ที่พาราครับ ก็มี หัวหน้ากลุ่มก็คือน้องปลาของเรา ตอนช่วงก่อนปีใหม่ นะครับเราไปทำกลุ่มแคร์กันที่บ้านประเบือนบ้านพ่อแท่งหรือบ้านของบุญทุ่มนะครับ ก็มีการ อธิษฐาน ขอให้พระเจ้าปลดหนี้ครับ นะครับต่างคนก็ต่างมีการอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน ตัวกับผมเอง ก่อนหน้าที่จะเข้ามาเป็นคริสเตียน ผมก็เป็นนักก่อสร้างคนหนึ่งนะครับ คือก่อสร้างหนี้ครับ <laughs> สร้างหนี้ก้อนโตก้อนเบลอ ยกหนักอึ้งเลยแล้วกันนะครับ ก็ได้อธิษฐานขอต่อพระเจ้า ให้ช่วย ปลดหนี้ให้ผมด้วยแล้วน้องปลาก็บอกว่า ให้บอกตามความจริงใครเป็นหนี้เท่าไหร่ก็ให้บอกไปเท่านั้น นะครับผมเองก็ได้บอกไปตามความจริง ผมเป็นหนี้อยู่ 44,000 บาทนะครับ ซึ่งหนี้ก้อนนี้นั้นเมื่อก่อนนี้ผมก็พยายามจะ หาเงิน ชำระหนี้ให้ตัวเอง ซึ่งการทำงานก็ มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับ ในครอบครัว ค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ ค่ากินแต่ละเดือน ก็คือไม่พอที่จะได้ชำระต้นเขาอะครับ ดอกเบี้ยก็ปาเข้าไปเดือนหนึ่ง 2,200 บาท นะครับเพราะว่ากู้เข้ามาดอกร้อยละ5 บาท แล้วพอมาพักหลังผมว่าถ้าเราจะโอนใช้ดอกเขาทุกเดือนทุกเดือน มันก็เปลืองค่าโอน ผมก็เลย คุยกับเจ้าหนี้ว่าเอาเป็น2 เดือนผมโอนใช้ งวดหนึ่งคือ 4,400 บาทต่องวดนะครับ อธิษฐาน ขอให้พระเจ้าช่วย ปลดหนี้ให้ นะครับหลังจากวันที่อธิษฐานแล้วประมาณ2 วัน นะครับ ก็เกิดเรื่องแปลก เจ้าหนี้ได้โทรศัพท์มาหาผม บอกว่า เนี่ยจรูญ ต่อไปนะดอกเบี้ย 4,400 บาทอ่ะ ไอ้400ไม่ต้องโอนมาแล้ว เอาเฉพาะต้นมัน 4,000 ก็พอ ผมก็เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมรู้สึกอึ้งไปแล้วถามว่าเอาเฮีย ทำไมอ่ะ เขาบอกว่าไม่เป็นไรเขาลดให้เขาลดดอกเบี้ยให้อ่ะ โอ้พระเจ้าผมรู้ได้ทันทีเลยว่า เหตุการณ์นี้มาจากพระเจ้าแน่นอน นะครับ ผมเกิดความแปลกใจมากว่ามีเจ้าหนี้ที่ไหนมั่งเขาจะลดดอกเบี้ยให้กับลูกหนี้นะครับ แต่ก็มั่นใจเลยว่าเหตุการณ์นี้ เกิดขึ้นด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้าแน่นอน ผมว่าวันนี้พระเจ้าลดดอกเบี้ยให้ผมได้ ผมว่าวันต่อไปพระเจ้าก็ต้องปลดหนี้ให้ผมได้ นะครับเพราะน้องปาพาอธิษฐานวันนั้น ก็อธิษฐานกันใน มัทธิวบทที่7นะครับรู้สึกเป็นข้อ7ข้อ8ข้อ9ครับ ที่บอกว่า ถ้าท่าน ขอแล้วท่านจะได้ ถ้าท่านหาแล้วท่านจะพบ ถ้าท่านเคาะแล้วประตูจะเปิดให้แก่ท่าน บทที่9 10 11บอกว่า ใครบ้างในพวกท่าน ถ้าลูกขอขนมปังจะให้ก้อนหิน ถ้าลูกขอปลา ท่านจะให้งู ซึ่งท่านเองผู้เป็นคนบาป ยังรู้จักให้ของดีแก่บุตรของท่าน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ จะให้สิ่งดีแก่ท่าน ถ้าท่านรู้จักทูลขอแต่แด่พระองค์ ซึ่งผมเองก็มั่นใจในพระคัมภีร์ บทนี้นะครับผมก็วางใจในพระองค์ตลอดมา ผมครบวันเกิดเมื่อวันที่26 เดือนมิถุนายนปี 2010 เมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ สำหรับวันเกิดฝ่ายวิญญาณก็คือวันที่4 เดือน 6 ในเดือนเดียวกัน ซึ่งอาจารย์ใหญ่เทศนาวันนั้นก็ได้ประกาศบอกว่าใครเกิดในเดือนนี้ให้ลุกขึ้นยืนนะครับแล้วพี่น้องในโบสถ์จะได้ช่วยกันวางมืออธิษฐานให้ พี่น้องครับ หลังจาก วันที่พี่น้องได้เหยียดมือออกมาวางอธิษฐานให้ผมวันนั้น พระเจ้าได้อวยพรผมครับ พระเจ้าอวยพรชีวิตของผม กับเรื่องหนี้สินที่ผมได้อธิษฐานขอไว้ ซึ่งก็กินเวลาเข้าไป 7-8 เดือนแล้วมั้งครับ 2 วันถัดมาลูกสาวของผมโทรมาถามว่าพ่อเป็นหนี้เขาอยู่เท่าไหร่ ผมบอกว่ารวมทั้งดอกเบี้ยเดือนนี้ก็ 46,320 บาทพอดี แล้วลูกสาวก็บอกว่าขอหมายเลขบัญชีของเจ้าหนี้ด้วย จะโอนตังค์ใช้หนี้ให้ ขอบคุณพระเจ้าครับ พระเจ้าได้อวยพรชีวิตของผมแล้วครับพี่น้อง ผมเชื่อเหลือเกินว่า พระเจ้าของผมก็คือพระเจ้าของพี่น้องทุกคนนั่นแหละครับ พระเจ้าของพี่น้องทุกคนก็ต้องอวยพรให้กับชีวิตของพี่น้องทุกคนเหมือนอวยพรให้กับชีวิตของผมนี่แหละครับวันนี้ถ้าพี่น้องมีปัญหา พี่น้องจงวางใจในพระเจ้าของเราเถิดครับ วันนี้ถ้าพี่น้องมีภาระที่หนักอึ้ง ก็ขอพี่น้องได้อธิษฐานกับพระเจ้าของเราเถิดครับพระเจ้าคอยคำอธิษฐานของเราอยู่ พระเจ้าคอยเราด้วยใจที่เมตตาด้วยความรัก ผมขอหนุนใจพี่น้องในวันนี้ ขอพี่น้อง ได้รับพระพร ขอพระองค์ได้ทรงอวยพร ความตั้งใจของพี่น้องทุกความตั้งใจนะครับ ขอพี่น้องจะเดินตามทางของพระเจ้าของเรา เพราะพระเจ้าของเรา พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ในความรัก นะครับพระองค์ทรงรักพวกเราทุกคนเท่าๆกัน พระองค์จะทรงประทานพระพรให้เราทุกคน เหมือนเหมือนกันครับพี่น้อง คำอธิษฐาน ของพี่น้องบางทีก็ต้องรอคอยนานหน่อย บางทีก็ไม่ต้องรอคอยเลยรอคอยนานก็อย่าท้อใจนะครับ พระเจ้าสถิตอยู่กับเราตลอดเวลา พระองค์จะทรงจัดเตรียมทุกเหตุการณ์จัดเตรียมเวลาที่เหมาะ สมของพระองค์เองนะครับ ก็ขอให้พี่น้องได้อธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่า พระเยซูของเราได้ตรัสไว้ว่าไม่ว่า พี่น้องจะอยู่ที่ไหน ตั้งแต่2 คนหรือ3 คนขึ้นไปพระองค์จะสถิตอยู่ท่ามกลางพวกเราครับพี่น้อง ขอให้พี่น้อง อย่าลืมอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันนะครับ หนุนใจซึ่งกันและกัน มั่นใจได้เลยว่าพระองค์สถิตอยู่กับเราทุกที่นะครับ ที่มีการหนุนใจและอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันครับ ท้ายนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
พระองค์เป็นศิลา เป็นความรอดของข้า เป็นป้อมปราการที่เข้มแข็ง ทรงเป็นพระผู้ช่วยข้าจะไม่หวั่นไหว เพราะพระองค์ทรงเป็น